นบ้าง
หมายถึงมึงคนเดียวหมายถึงมึงคนเดียว
อยู่ใน <laughs> โอ้นี่คิดได้เนาะจูบทางอ้อมเลยเนาะคิดได้ไงวะแบบสุดยอด
ถ้าจูบทางอ้อมนะไม่จูบทางอ้อมนะสมัยเราอยู่โรงเรียนกูมันจะมีพวกแก้ว น้ำฟรีอ่ะแล้วจะมีแก้ววางไว้อ่ะแขวนไว้
เป็นป้าเวลาคนที่เราแอบชอบอะ
ทำไม
เราไปเลียแก้วเขาอะ
โอ้ยเหี้ยกูไม่เคยอ่ะมึง มึงเคยทำเหรอ
ไม่เคยก็ถามดู
มึงอย่างเงี้ยมึงต้องเคยทำแน่ๆเลย
<laughs> ไม่เคยไม่เคย
โอ้ฟ้าทำไมมึงทุเรศวะโอ้แบบแม่งผ่านมาประมาณพันแก้วร้อยแก้วแล้วอะแล้วเวลาเรากินน้ำต้องกินแต่ไอ้ตรงหูหิ้วใช่ไหมแล้วก็กินตรงที่มันเป็นหูหิ้วอะมันจะไม่ค่อยมีคนไปกินตรงนั้นเว้ยมันกลายเป็นทางออกทางรอด
อืม ผมว่ากินตรงที่มันหูหิ้ว
แสดงว่าทุกคนมันก็กินตรงนั้นกันหมดเลยก็คิดเหมือนกันหมดไอ้เหี้ยแล้วทีนี้มันตรงนั้นน่ะสกปรกสุดละ คิดหายแล้วไงใครๆก็คิดแบบนั้น มันต้องคิดแผนซ้อนแผนดีกว่าอย่างนี้ เออ
เอาแก้วไปโรงเรียนผมลองใส่มือกินอ่ะ
เออเด็กๆก็เคยลองใส่มือกิน เทพมาก ใช่ปะ
ผมใช้หก นี่ เยสเค
สะบัดขนาดนี้เลยเหรอวะ
เออ
มึงต้องทำแบบ Harvest Moon เอาหัวจะงอยออกมานิดนึง เส้นผมจะงอยออกมา เออ โคตรเท่ <laughs> โคตรเท่แม่งโคตรหล่อฟีฟ่ากูบอกเลย
เท่ตรงเนี้ย
เท่มาก
เฮ้ย
เท่จริงๆเท่
แล้วก็เซ็ตขึ้น แล้วก็เซ็ตแล้วก็เซ็ตนี้นะ
เท่ เออไม่เท่ตรงไหนอ่ะ เนี่ย
เออว่ะ
เหมาะสำหรับเป็นพระเอกเลย
แม่งเท่จริง
ณเดชน์ชิบหาย
โอ้แม่งโคตรเท่อะพี่
เท่มาก
พี่ลองทำดิ
ไม่มี <laughs> เล่นจริงทำจริงไอ้เหี้ยมึงเห็นกูเป็นจาพนมได้ไงเนี่ย เฮ้ย
ผมต้องใส่หมวกคานผมอ่ะจะไปตัดผมอ่ะ
ตัดตัด ตรงนี้เลยอะไรนะ นิกนิกกับห้าใช่ไหม
เออใช่ เฮ้ยเด็กช่างว่ะ เท่ว่ะ อยู่ศรีวิกรได้
ชีวก่อนโรงเรียนช่างเหรอ
ใช่
อ่ะร้องเพลงให้สักเพลงแล้วกันนะกูร้องเองถ้ามึงไม่ร้องไอ้สัตว์แล้วมึงคิดเพลงได้แล้วบอกนะ มันกระตุกว่ะ
แสกกลางครับผม
ทำไมซีฟ้าคิวเข้มมันเขียนมาครับไม่เชื่อดูครับ ครับ
จัดจัดระเบียบพี่ไปทำทุกวันนี้ผมจะสะคิ้วอยู่แล้ว
ขนดกเลยกัน เออหายกระตุกยังหายกระตุกยัง
เอ้ย
แสดงเดี๋ยวแสดงให้ดูว่าจริงๆแล้วซีฟ้าเนี่ย มีคิ้วปลอมครับเออใครบอกว่าซีฟ้า ดำเออเขาเรียกว่าอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาอะไรที่มันเลอะนะ
เออดูนะ ดูครับ เห็นไหม มันเขียนคิ้วมันเขียนคิ้ว มันไม่ใช่คิ้วหนาเองหรอก
พี่ เอามาป้ายมัน
อืม ใช้นิ้วนี้
เออฉลาดฉลาด
เก่งเก่ง ไม่ทำร้ายหรอก
เนี่ยดูมันออกได้เงี้ยนะ นี่ นี่เอาออกได้
ออกได้ออกได้
ออกได้เทียน
เด็ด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 
เฮ้ยโคตรช่างว่ะ
เออ ก็ช่าง เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวหาเสื้อตัวใหญ่ๆมาให้ใส่เดี๋ยวหาเสื้อตัวใหญ่
เฮ้ยมีเสื้อเทคนิคอะไรอย่างเงี้ย
เออมีมีมี
เฮ้ยจัดดิ
มึงจะไปไหนมึงอยู่นี่เดี๋ยวกูไปเอง
เอาผมไปเปลี่ยนเสื้อไง
เดี๋ยวกูเอามาให้ไง
ใครอยากดูอะไรห้องพี่คิมครับบอกมาเดี๋ยวผมเปิดให้เนี่ย เนาะ พี่นิก นิกหกทับห้านะ ที่นอนอยากเห็นที่นอนเหรอ
ไหนไหนมึงมึงขึ้นมาอย่างนี้เด็กช่างอย่างนี้เด็กช่างอย่างนี้ใส่เสื้อตัวใหญ่ๆ
เออ
ใส่เสื้อตัวใหญ่
เอา ไม่เอาวะ
แล้วมึงก็ไม่ต้องใส่เสื้อใส่เสื้อข้างในทับไปได้เลยเว้ยเพราะว่าเด็กช่างส่วนใหญ่มันจะอย่างนี้
เสื้อพี่คิวเหรอ
เออคิวคิวชอบแต่งตัวเป็นเด็กช่าง
เฮ้ยไอดอล
เฮียเด็กช่างเขาพับอย่างนี้ อันนี้
พูดเล่น
เออ
ไอ้ปุ๊
เออนั่งนั่ง โอเค ติดกระดุมด้วยมันต้องติดกระดุมด้วยมันจะให้เห็นแล้วไม่ให้มันเห็นเป็นสีเขียวไงเฮ้ยมึงติดเองดิเฮียกูติดให้ อืม ไอเนี้ยติดกระดุมบนด้วยต้องติดกระดุมคอด้วยเออ เฮ้ย เย้ยมึงนี่ ติดกระดุมคอนี่กระดุมคออยู่นี่
ติดลงคออย่างเดียวเลยนะ มันช่างตรงไหนวะติดมันร้านตัดผมอ่ะ
ไม่ใช่
<laughs> มันร้านตัดผมเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่จริง
พี่เอาทรงนิกเอาทรงนิกมองมา
ๆจริงๆติดที่ทุกอันดิ เออ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำซาวให้
เพลงเหรอ
อืม
อ๋ออะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นขอโทษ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 
ตลกอะไรอ่ะ อารมณ์อารมณ์อารมณ์ขึ้น
ต้องต้องต้องแบบเพลงนี้
มีหวีไหมมีหวีไหม
ฮะ
เออลืมไปพี่ไปมีหวีได้ยังไงวะ
ห้อง ห้องห้องผู้ชาย <laughs> แล้วโขนออกมาเกรียนด้วย จะเอาจริงเหรอเดี๋ยวไปเอาให้
ไม่เอาเราเล่น
เด็กช่างเด็กช่าง ถือถาปัดต้องหนีไปนี้ด้วยถาปัดถาปัด
เขาเดินเข้าออกในซอยทุกวัน
ร้องดิ
ทุกคน ต่างรักใคร
เอาร้องบอกให้ร้อง
โอ้ยนักเลงอะขอโทษครับพี่
โอ้
ขอโทษครับ
ไม่ชอบเลย
ไม่เคยจะเกจะขา พ่อแม่
ภูมิใจ มีลูกผู้ชายเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำ เอ็ม วี ให้กู เดี๋ยวกูร้องร้องไปคาราโอเกะ
อืม
เออแล้วมึงเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้กู
เฮ้ยวันนี้ว่างเว้ย